คงต้องบอกว่าวินาทีนี้คงจะไม่มีใครไม่รู้จักมิสเวิลด์คนแรกของไทยนะครับ เพราะถือว่าเป็นกระแสร้อนแรงในปัจจุบัน เพราะว่าประเทศไทยของเรานั้นเพิ่งได้มิสเวิลด์คนแรกมาเรียบร้อยแล้วจากการประกวด เมื่อคืนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นั่นก็คือน้องโอปอล์ สุชาตาช่วงศรี มิสเวิลด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า และเป็นมิสเวิลด์ประจำปี สองพันยี่สิบห้า หมาดๆเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้ทางแอดจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเธอให้มากขึ้นนะครับ สำหรับโอปอล์ สุชาตาช่วงศรีเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นบุตรสาวของนายธเนศดอนกำเนิด และนางสุภัตราช่วงศรี ครอบครัวประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวในอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต โอปอล์ สุชาตาสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนขจรเกียรติศึกษา และมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสายศิลป์จีน ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับอุดมศึกษาในสาขาวิชาการเมืองและการระหว่างประเทศ บี ไอ อาร์ หลักสูตรนานาชาติ คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ โอปอล์ สุชาตาเริ่มเข้าวงการประกวดนางงาม เพื่อต้องการสร้างความตระหนักถึงโรคมะเร็งเต้านม เนื่องจากขณะอายุ สิบหก ปี เธอตรวจพบก้อนเนื้องอกขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ เซนติเมตร อยู่ในเต้านมทั้งสองข้าง ทำให้ต้องเข้ารับการผ่าตัดก้อนเนื้อส่วนเกินบริเวณหน้าอก แต่หลังจากนำไปตรวจแล้วพบว่ายังไม่เป็นมะเร็ง เพราะเอาออกได้ทันนั่นเอง โอปอล์ สุชาตาเริ่มต้นจากการเดินแบบก่อน จากนั้นได้เข้าประกวดนางงามเวทีแรกคือ นางงามรัตนโกสินทร์ เมื่อช่วงปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ไม่ได้รับตำแหน่งชนะเลิศ หลังจากนั้นโอปอล์ สุชาตาได้เข้าประกวด Miss Universe Thailand ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นผู้เข้าประกวดที่มีอายุน้อยที่สุดจากจำนวนผู้ร่วมประกวด สามสิบ ท่าน โดยได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสาม พร้อมรางวัลพิเศษคือ Miss Natural Beauty แต่หลังจากได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นรองชนะเลิศอันดับสอง เนื่องจากผู้ดำรงตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเดิมถูกปลดออกจากตำแหน่งนั่นเอง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอปอล์ สุชาตาได้รับการแต่งตั้งจากกองประกวด Miss Universe Thailand กรุงเทพมหานคร ให้เป็นตัวแทนสาวงามประจำกรุงเทพมหานคร เข้าประกวด Miss Universe Thailand ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีตัวแทนสาวงามเข้าร่วมประกวดทั้งสิ้น สี่สิบ จังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งการประกวดในระดับประเทศจัดขึ้นณ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Life Store บางกะปิ ในการประกวดรอบ Preliminary หรือรอบคัดเลือกเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น โอปอล์ สุชาตา ได้รับรางวัลพิเศษดังนี้ Miss Extravaganza จาก Vincent Clinic Voice for Change จาก Mova Woman Inspire สองพันยี่สิบสี่ จากกลุ่ม The Mall ขวัญใจช่างภาพและสื่อมวลชน และได้รับคะแนนโหวตจากผู้ซื้อบัตรเข้าชมภายในงานสูงสุด ทำให้ผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายทันที ในการประกวดรอบ final หรือรอบตัดสินเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอปอล์ สุชาตา ได้รับรางวัลชนะเลิศและดำรงตำแหน่ง Miss Universe Thailand เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการประกวดนางงามจักรวาล สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเม็กซิโก พร้อมรางวัลพิเศษ Miss Charming Talents เซ็นสัญญาเป็นศิลปินฝึกหัดสังกัดช่องวัน สามสิบเอ็ด และ Miss Beauty and Confidence จากจุฬาเฮิร์บ โอปอล์ สุชาตาเป็นตัวแทนประเทศไทย ในการประกวดนางงามจักรวาล สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสาม โดยมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ประเทศ โดยรอบตัดสินหรือ Final Competition จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เมืองเม็กซิโกซิตี้ ประเทศเม็กซิโก โดยโอปอล์ สุชาตาได้รับตำแหน่ง รองชนะเลิศอันดับ สาม พร้อมรางวัลพิเศษคือ Voice for Change ระดับ Silver อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่โอปอล์ สุชาตาได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวด Miss World สองพันยี่สิบห้า องค์การนางงามจักรวาลประกาศปลดสุชาตา ออกจากตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ สาม ของนางงามจักรวาล สองพันยี่สิบสี่ เนื่องจากเข้าร่วมการประกวดนางงามเวทีอื่น ในขณะที่ยังดำรงตำแหน่งไม่ครบ สิบสอง เดือน และเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอปอล์ สุชาตาได้รับการแต่งตั้ง จากกองประกวด Miss World Thailand โดยความร่วมมือระหว่าง ที พี เอ็น Global และบริษัทเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด มหาชน ให้เป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวด Miss World สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสอง โดยรอบตัดสินหรือ Final Competition จัดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด ณ เมืองไฮเดอราบาด ประเทศอินเดีย และเป็นผู้ชนะในเวทีดังกล่าว โดยเป็นผู้ดำรงตำแหน่ง Miss World คนแรกของประเทศไทย สำหรับรางวัลและเกียรติประวัติ โอปอ สุชาตาได้รับรางวัลกินรีทองคำมหาชนครั้งที่ สิบ สาขานางงามยอดนิยมจัดโดยองค์กรการส่งเสริมการศึกษาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย และล่าสุดหมาดๆเมื่อคืนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพศสองพันห้า ร้อยสิบแปด โอปอล สุชาตาได้รับตำแหน่ง มิสเวิลด์ หรือนางงามโลกปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง ซึ่งก็ถือเป็นความภาคภูมิใจของประชาชนชาวไทยเป็นอย่างยิ่ง นับได้ว่าณปัจจุบัน กำลังเป็นกระแส fever และฮอตมากๆในปัจจุบันนะครับสำหรับตำแหน่งมิสเวิลด์คนแรกของประเทศไทย ซึ่งได้มาหมาดๆเมื่อคืนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยการประกวดที่อินเดียนั่นเองนะครับ